สวัสดีครับ TT Scooter Service ครับผมส่งงานรอบดึก ไอ้ Sprint เทาแลมโบสุดฮอตนะครับผมวันนี้ เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว LED ขาว นี่ เป็นหลอดไฟเลี้ยว LED ขาวนะครับผม
นี่มันเป็นหมดเลย
ชุดละ250 บาทครับผม แล้วก็นี่ ขาจับโทรศัพท์นะครับยึดที่ชิวนะครับผม ชุดละ790นะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ TT Scooter Service ครับผม ขอบคุณมากครับ